ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 25 ตุลาคม พุทธศักราช 2505 ได้เกิดพายุโซนร้อนแฮเรียตพัดผ่านทางตอนใต้ของประเทศไทย ยังความเสียหายให้เกิดแก่พื้นที่ในหลายจังหวัด มีผู้เสียชีวิต 911 คน สูญหาย 142 คน บาดเจ็บสาหัส 252 คน ไม่มีที่อยู่อาศัย 1314 คน บ้านเสียหาย 42,409 หลังคาเรือน และโรงเรียน 435 แห่ง โดยตำบลแหลมตะลุมพุก อำเภอปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นบริเวณที่พายุโซนร้อนแฮเรียตขึ้นฝั่ง จึงเกิดความเสียหายเป็นอย่างมาก พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่ 9 ได้พระราชทานเงินเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัย และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สถานีวิทยุอส.พระราชวังดุสิต ประกาศเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธา บริจาคทรัพย์และสิ่งของ เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบมหาวาตภัยแฮเรียต มีผู้ร่วมโดยเสด็จพระราชกุศลเป็นจำนวนมาก ซึ่งเมื่อทรงช่วยเหลือราษฎรในระยะแรกแล้ว ได้พระราชทานเงินที่เหลืออยู่ ให้เป็นทุนประเดิมก่อตั้งมูลนิธิ พระราชทานชื่อว่า มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ มีความหมายว่า พระราชาและประชาชน อนุเคราะห์ซึ่งกันและกัน โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้อยู่ในพระบรมราชูปถัมภ์ มูลนิธิจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลตามกฎหมาย เมื่อวันที่ 23 สิงหาคม พุทธศักราช 2506 มีวัตถุประสงค์ของมูลนิธิ เพื่อให้การสงเคราะห์ช่วยเหลือเด็กกำพร้า ให้การสงเคราะห์ช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัย และให้การสงเคราะห์ช่วยเหลือเป็นส่วนรวม พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเงินแก่กระทรวงศึกษาธิการ เพื่อสร้างโรงเรียนทดแทนโรงเรียนที่ถูกพายุโซนร้อนแฮเรียตพัด พังเสียหายใน 6 จังหวัดจำนวน 12 แห่ง และพระราชทานชื่อว่า โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ตามด้วยหมายเลขตามลำดับการจัดสร้าง 1-12
ราชประชานุเคราะห์ก็เกิดขึ้นครั้งแรกจากเหตุภัยพิบัติจากพายุ แฮเรียส ที่พัดทำความเสียหายให้แก่แหลมตะลุมพุก นะที่นครศรีธรรมราชเมื่อปี 2505 ก็ทรงตั้งโรงเรียนเพื่อจะรับเลี้ยงดูให้การศึกษากับเด็กกำพร้าที่พ่อแม่เสียชีวิตจากภัยคราวนั้น โรงเรียนเหล่านี้ก็ขยายขึ้น ไปทั่วทั้งประเทศแล้วนะฮะ แล้วก็ถือว่าเด็กที่จบไปรุ่นแล้วรุ่นเล่าเนี่ยก็เป็นเด็กที่มีคุณภาพ สามารถขวนขวายต่อไประดับอุดมศึกษาได้ แล้วก็เป็นพลเมืองที่ดีมีคุณภาพของประเทศชาติมากมายหลายหมื่นคนเข้าไปแล้วนะ
นอกจากนี้เมื่อปีพุทธศักราช 2526 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดสร้างอาคารเพิ่มเติมแก่โรงเรียนบ้านปลายแหลม ตำบลแหลมตะลุมพุก อำเภอปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราชอีกหนึ่งหลัง และพระราชทานชื่อใหม่ว่า โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ โดยไม่ต้องมีหมายเลข เพราะเป็นสถานที่ต้นเหตุการณ์ที่พระราชทานกำเนิดมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ เมื่อการก่อสร้างอาคารแล้วเสร็จทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อครั้งดำรงพระราชอิสริยยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดอาคารและป้าย โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 7 ตุลาคม พุทธศักราช 2529 ปัจจุบันเปิดสอนตั้งแต่ระดับอนุบาลถึงระดับมัธยมศึกษาปีที่ 3 แม้เวลาผ่านไปนานกว่า 50 ปี แต่เหตุการณ์วาตภัยในครั้งนั้น ไม่เคยลืมเลือนไปจากความทรงจำของประชาชนชาวตำบลแหลมตะลุมพุก ต่างซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและพระบรมวงศานุวงศ์ที่ได้พระราชทานความช่วยเหลือในด้านต่างๆ ทำให้พื้นที่แห่งนี้ถูกฟื้นฟูคืนกลับมาดังเดิม ประชาชนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และได้รับความช่วยเหลือจากมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์มาโดยตลอด ปัจจุบันมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ได้ให้การสงเคราะห์ช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยที่เกิดขึ้นทั่วประเทศ รวมทั้งประชาชนที่ได้รับความทุกข์ยากเดือดร้อน ตลอดจนสงเคราะห์ด้านการศึกษา อันเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติส่วนรวม ตามพระบรมราโชบาย พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรที่ว่า ให้ไปให้ความอบอุ่น ไปช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยากโดยฉับพลัน ทำให้ผู้ประสบภัยได้รับการช่วยเหลือ มีกำลังใจที่จะปฏิบัติงานต่อไป และเป็นไปตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการทรงสืบสานรักษาและต่อยอด ทุกโครงการตามพระราชดำริ และโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรเพื่อความผาสุกของอาณาประชาราษฎร์และราชอาณาจักร ภายใต้ร่มพระบารมีของพระองค์